The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .com อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวเวลตันนะครับ วันนี้จะมารีวิวคนนี้ครับ แบ็กซ้ายของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับโรโบหรือ ANDY ROBERTSON ครับ วันนี้ครับก็ที่สุ่มได้มาก็จะมารีวิวเวลตันให้ดูกันนะครับตำแหน่งหลักของเขาก็คือแบ็กซ้ายนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เขาเล่นได้อีกก็น่าจะเป็นทางวิงแบ็กซ้ายนะครับ ก็มาดูประวัติของเขากันเลยครับ อายุปีนี้ 26 นะครับ ตามเบอร์เสื้อเขาเลยครับ สูง 178 ถนัดเท้าซ้ายครับ ซ้ายธรรมชาตินะครับคนนี้ ปัจจุบันเล่นให้ลิเวอร์พูล FC ในลีก English Premier League ครับ เป็นนักเตะสกอตแลนด์นะครับ เป็นกัปตันทีมชาติสกอตครับ โอเวอร์ตันก็ 95 เลยว่าตัน 26 นะครับ ในการ์ด Featured Player ของ Club Selection ลิเวอร์พูลนะครับ มาจากแพ็ค Club Selection ลิเวอร์พูลครับ ตำแหน่งที่เล่นได้กับแบ็กซ้ายกับวิงแบ็กซ้ายนะครับ เกมรุก 76 ควบคุมบอล 89 ครับ เลี้ยงบอล 80 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 88 นะครับ ส่งสั้น 81 ส่งยาว 93 นะครับ สปีด 93 ก็ถือว่าดีเลยครับ สปีดต้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ 91 Kicking Power ยิงแรงครับ 87 นะครับ jump กระโดด 79 stamina ถือว่าดีสุดๆครับคนนี้อึดอยู่แล้วครับ 99 เลยนะครับ สกิลเกมรับก็ 87 ball winning 86 นะครับ ก็เป็นนักเตะที่อึดทนนะครับคนนี้เล่นได้ทั้งเกมครับ สกิลของเขาก็ one touch pass ครับ เปิดบอลยาวครับ long throw man marking กัปตันก็ได้ครับ ก็เขาเป็นปัจจุบันเป็นกัปตันสกอตแลนด์ด้วยนะครับ มี Fighting Spirit นะครับ ก็เล่นได้ทั้งเกมเลยครับคนนี้ไม่มีหมดอยู่แล้วครับ ANDY ROBERTSON เป็นนักเตะที่อึดทนมากครับคนนี้ แบ็กซ้ายพลังม้าของหงแดงครับเรียบร้อยครับ คลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ ครับ
Halfway through the match, but very little to suggest that much will change over the second half.
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround.
Bangkok Glass, 3 goals to the good after a really excellent first half that's been intriguing to watch. Plenty of highlights to show you during the break.
Finish of true class! It is no contest. It is a landslide.
Bangkok Glass are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
Sticks it away! This is as ruthless as it gets.
Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference, why ease off?
Calvert-Lewin duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.